ช่อแรก เราจะ เอาไปปลูกเนี่ย ช่อแรกจะมีลูกกับช่อที่สอง ถ้าช่อที่สามกับช่อที่สี่ออกมาอย่าไปเอาไม่มีลูก
อ๋อ
ครับเขาจะไม่มีลูกเลย
ไร่เนี่ยคือช่อแรก
ครับ ช่อแรกกับช่อที่สอง
กับช่อที่สอง
ครับผม
เราจะเอามาปลูกก็เอามาเป็นลูก
ปลูก ครับปลูก
ก็คือถ้าเราเอามาปลูกก็คือตัดมาปลูก
ครับ
แต่ถ้าหากเราจะปล่อยไว้ลูกก็คือไว้เป็นลูก
ไม่ครับตัดถ้าเราจะขยายพันธุ์จะมีไหลที่หนึ่งกับไหลที่สองที่ว่าเขาจะให้ลูกมาอย่างนี้ได้
อ๋อไร่ที่หนึ่งกับไร่ที่สอง
ครับถ้าที่สามกับที่สี่เขาจะออกมาเหมือนกันเนี่ย
ที่สามที่สี่หมายความว่าไง
คือเขาจะ ออกตัวนี้มาแล้วเขาจะโผล่มาอีก มี
อ๋อ
อันที่สองมาอีก
อ๋อ
และอันที่สามอันที่สี่ก็จะตามมานั่นคือเราไม่เอาเราตัดทิ้งไม่ใช่
อ๋อ ตัดทิ้ง อืม
คือถ้าเราจะขยายพันธุ์เผื่อ ให้มีลูกมีดอกคือไหลที่หนึ่งกับไหลที่สอง
อืม
ครับนอกนั้นจะไม่มีลูกจะไม่ให้ลูกไม่ให้ดอก
อืม
ครับจะเป็นต้นสวยงามเฉยๆ
อ๋อ
เขาจะไม่มีลูกให้เราเลย
ครับ อ๋อ
ถ้าเปิดออกนี้เราจะเปลืองน้ำแห้ง ครับ
คือทางนู้นอะทางนู้นเราคุม
ครับ
ใช่ป่ะพอมาถึงตรงนี้ต้นเขาใหญ่แล้วก็เราเปิดขึ้นเพราะว่า มันจะแห้งนะอ๋อนี่มันขึ้นเองครับมันเปิดขึ้นเอง
ครับตัวนี้มันหลุดออก
อ๋อ
ไหลถ้าเป็นไหลก็จะประมาณ นะครับ อันนี้ไหลชุดที่หนึ่ง
ไหนชุดที่หนึ่งอ๋อเอามาชำ
ครับเนี่ย ครับ
อย่างนี้
ทำอย่างนี้ออกจากต้นเขา เราจะมาใส่กระถางอย่างนี้ แล้วพอรากเขาเกิดเราก็ตัด
อ๋อ
ไปปลูก
อย่างนี้ได้ประมาณกี่วัน
ตัวนี้ประมาณ3 อาทิตย์นะครับ
3 อาทิตย์
ครับ
อืม
ลูกสุกเยอะอยู่ข้างล่าง ต้นเล็ก ออกมาละไหลที่สอง
ครับ
ครับ แต่ตัวเนี้ย ไหลแรกเนี่ยไหลที่สองเขากำลังจะโผล่ ไปเขาก็จะออกไปอีกเราเอาได้อีกไหลหนึ่ง
อืม
ครับแล้วเขาจะออกไปอีก3-4ไหลเขาไปเรื่อยๆแต่เขาจะไม่มีลูก
อืม
ถ้าเราเอาไปปลูกก็คือไหลที่หนึ่งกับไหลที่สอง
อืม
เนี่ยมาอีกแล้วเนี่ยไหลหนึ่ง
อืม
เนี่ยมีแค่สองอันมีอันหนึ่งอันสอง ที่เราจะไปปลูกให้ลูก ให้ผลผลิตได้
ครับ
ครับถ้านอกนั้นคือเขาไม่มีลูก เขาจะสวยงามเฉยๆมีแต่ใบมีอะไรเฉยๆปล่อยทิ้งแล้ว ข้างล่างนะพี่แถวผมปีนึงออกหมดเลย
ปีนึงเขาจะออกหน้าไหนครับ
ก็นี่นะครับพฤศจิกาธันวา
พฤศจิกาธันวา
จะออกเยอะที่สุดจะออกแบบไอเดือนธันวา มกรา ครับ จะเริ่มหมดละ หลังจากมกรานี่จะเริ่มหมดละ
อืม
เวลาใส่ไหลมันจะมีไม้กัดนี่ครับ
ไม่
เสียบ
ไม่กัด
ครับเสียบไว้
เสียบเสียบอ๋อเสียบลงไป
เสียบไหลไว้ไม่
เสียบไล่ไว้
ครับผม ไม่ให้เขาขยับเขยื้อนคือรากเขาจะได้ออก
ไม้กัดนี้เป็นเหล็กใช่ไหม
ไม้
ไม้ธรรมดาไม้ก้านมะพร้าว
ก้านมะพร้าวเราเนี่ย ครับผมไม้ทางมะพร้าว
ไม้ทางมะพร้าวทำเป็นไม้กัดแล้วก็เสียบ
ครับ ครับ เสียบไว้
ตอนมาทีแรกใช่ป่ะ
ครับผมแล้ว
พอทีแรกปุ๊บ
กดเขาลงแล้วก็เสียบกัดไว้เลย
อ๋อ
ครับเนี่ยเดี๋ยวเขาจะ
พอเราเอาดินนี้มาปุ๊บเอาไล่มาทิ่มแป๊บ
ครับ
แล้วก็เอาไม้กัดเสียบแมป
ครับ
ก็ให้ติดดินหน่อยๆ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวรากเขาจะแทงลงไปเอง
ครับผมเดี๋ยวรากถ้าเกิดรากเขาแทงลงมานี่เราก็ตัดไปปลูกได้
อ๋อ
อันนี้ไหลจะออกอีกแล้ว
ครับถ้าไล่นี้ออกไปเราตัดทิ้ง
ครับเนี่ย
ตัดทิ้งเพื่อไปปลูกให้เขาเป็นต้นใหญ่ก่อน
ครับผม3 4นี่จะ ไม่มีลูกแล้ว
อืมต้องรอให้ต้นสมบูรณ์ได้ที่
ครับผม
จากตรงเนี้ยจากตรงนี้ที่เราไปปลูกลงดินแล้วประมาณเมื่อไหร่ที่จะเข้าจะให้ออกมาเป็นไร่เราเพื่อรอดูสังเกตเอา
อ๋อนี่คือเราต้องสังเกตนะครับเขาจะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาจะเริ่มออกมาอย่างนี้แล้ว
อ๋อ
อันนี้คือปลูกได้แล้วเนี่ย
อ๋อ
ลงกระถางได้แล้ว
อ๋อ
ครับรากเขาจะออก
อย่างนี้เขาเรียกเป็นหนึ่งไร่
ครับหนึ่งไร่
เวลาถ้าอย่างกับผมซื้อแบบนี้ไปอ่ะ
ครับ
ผมซื้อแบบนี้ไปปุ๊บ ผมต้องไปลงกระถางก่อน
ลงกระถางก่อนครับ
ลงกระถางแบบที่ไปดูเมื่อกี้นี้
ครับผม
เสร็จแล้วค่อยมาลงเป็นแบบนู้น
ใช่ครับ
ที่เป็นแบบคลุมดิน
ครับ
อ๋อ
คือนี้ลงดินได้เลย
อืม
ครับ อันนี้พร้อมลง พร้อมลงครับ
อันนี้เพราะ
ตรงนี้ถ้า
อ๋อหมายความว่า
คือ ถ้าแปลงเราคลุมผ้าเสร็จปุ๊บเราลงได้เลย
ไม่ แปลงเราเตรียมดินเรียบร้อยคลุมผ้ายังพร้อมที่จะคลุมผ้า
ครับ ครับ ครับ
ก็คือเอาแบบนี้ไปปลูกก่อน
ครับผม
ปลูกพอปลูก
ปลูกเลยครับเดี๋ยวไหลเขาจะออกมาอีก
พอไปปลูกปุ๊บแล้วค่อยเอาคลุมดินเอาพลาสติกไปคลุม
นี่แบบนี้เลย
คุมพลาสติกเจาะรูไว้ก่อนเลยก็ได้ครับ
ทำแบบนี้พี่
อ๋อคลุมพลาสติกต่อรูไว้ก่อนก็ได้
ครับแล้วก็ปลูกตามร่อง
ตามรู
ครับตามรู
อ๋อ
แบบนี้เขาลองมาใหม่
เราปล่อยสายน้ำหยดแล้วเราคุมผ้าไปเลยแล้วเจาะรูแล้ว
อืม
เอาต้นเขาเนี่ยไปปลูกตามรูที่เราจัดไว้
แต่ถ้ามีใบอันนี้ไว้คลุมได้ก็ดีเหมือนกัน
มัน
เนาะ
ครับ
ชื้นๆเลย น้ำอ่ะ
ตรงนี้คือ ครั้งแรกปลูกครั้งแรกยังไม่ได้คุมหมด
อ่า
ลองคุมแค่ครึ่งหนึ่ง
ปลูกครั้งแรก
แล้วก็ ครับผมเราเอายาวางไว้ข้างบน
อ๋อ
ให้มีความชื้น
แล้วหนึ่งอันเนี่ยหนึ่งอันของการเตรียมดินเนี่ยปลูกได้กี่หน
หนึ่งอันนี้ก็คือหนเดียวนะครับ
คือดินเนี่ยที่เราทำอ่ะที่เราเตรียมทำเนี่ย
อ๋อดิน ก็ครั้งเดียวปีเดียว
ครั้งปีเดียวครั้งเดียว
ครับ ต่อไปก็เริ่มแต่งดินแต่งร่องใหม่
อ๋อดิน
นะครับแล้วก็คลุมเหมือนเดิม
ดินเนี่ยดินที่เราทำเนี่ยนะเตรียมตอนหนึ่งครั้งเนี่ย
ครับผม
ปลูก ได้หนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้ง
จะอยู่ได้ประมาณ1 ปี
ครับ1 ปี
ปีหน้าทำใหม่
ครับปีหน้าทำใหม่ก็รื้อ ปลูกใหม่
แล้วไม้ที่เสียบของการพัดถุงพลาสติกเนี่ยห่างกันประมาณเมตรหนึ่ง
ครับประมาณเมตรหนึ่งครับ
เพราะแล้วแต่พอสมควร
เพื่อ ครับพอสมควรที่ว่าเราจะดึงให้ผ้าอยู่ได้ อันนี้คือคุมให้ดินชื้น
อ๋อ อ๋อ
ครับคือความร้อนออกมาแล้วก็ จะอยู่ข้างในเลย
อืม
คือเราประหยัดน้ำ
ให้ ครับ อืม
นี่เขาก็มาอย่างนี้ครับ
ครับ
สายน้ำหยด
ใส่น้ำหยด
เอาเข็มทิ่มทิ่ม
เข็มทิ่ม50 เซนห่าง50 เซน
ไม่ต้อง50ก็ได้ครับจิ้มจิ้มพอแบบสมควรครับประมาณ
ยี่ห้า 25 เซนก็ได้
ครับ
อืม
เขาจะ อยู่ตรงกลางของเขาเอง
อืม
สามมาสี่อย่างเงี้ย
อ่ะอันนี้คือหนึ่งสอง
เขา ครับ
อ่ะอันนี้
จะไม่มีลูก
นี่ก็ใส่ถ้วยได้เลย
ครับใส่ถ้วยได้เลยครับ ใส่ถ้วยแล้วไม้กัดเสียบ
อ่า ไม่กัดเสียบ
แล้วก็เราก็ปล่อยพวกนี้ไว้ก่อน
นี่เราไม่ได้ทำเพื่อให้ออกลูกนะหรือว่าเราตัดถ้าตัดมันก็ออกลูกเขาก็ออกลูก
ไม่ครับ ครับ อันนี้เราคือ สองต้นเนี่ย เขาจะมีลูกมีผลผลิต แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ชุดที่สามที่สี่ไปอย่างเงี้ย เขายังไม่มีลูก
อืม
เขาจะเป็นสวยงามใบเฉย
ต้องตัดงั้นก็ต้องตัดต้องดูตรวจดูทุกวันนะ
ๆครับ ตรวจดู
ก็ตัดแค่หนึ่งไหลเอาแค่ไหลเดียว
ครับ ไหลเดียว
อ่า
ถ้าเราจะขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆอย่างนี้ปลูกเงี้ย
แค่ไหลเดียวต่อหนึ่งไหล นอกนั้นก็ปล่อยให้เขาออกลูก
ก็คือถ้าพวกนี้เราเอาไปปลูก
ต่อไหล
เราจะไม่ได้ลูกไม่ได้ผลผลิตเลย เขาจะไม่มีลูก
อืม โอ้งั้น10 ต้นผมเอาไป10 ต้นนี่ก็โอ้โหได้บานนะดิ
ได้บานครับ
ไปบ้านเลย
นะ
ก็คือเนี่ยพี่ตัดออกปุ๊บ
ต้นหนึ่งเอาสี่ไหล
พี่ตัดออกปุ๊บพี่เอาไปปลูก
อืม ต้นหนึ่ง
ครับ
ต้นอ่ะยังอะผมเอาไปหนึ่งไร่เนี่ยหนึ่งไร่ปุ๊บผมไปเริ่มทำเข้าสู่กระบวนการแบบนี้ปุ๊บ
ครับ ครับ ครับ
นี่คราวนี้ก็แตก
ได้ประมาณ 3 ถึง 4 ไหล
แตก
ได้ประมาณ3 ถึง 4 ไร่
ครับ
นอกนั้นก็ปล่อยเขาออกลูกห้ามไปตัด
ครับนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อโอ้ต้องเรียนเยอะมาก
<laughs>
อ่า
อันนี้บำรุงต้น อันนี้ก็จะงดให้ปุ๋ยแล้วก็จะเร่งดอก
เร่งดอก
ง่ายๆได้หนิงมาอธิบายให้ฟัง
ครับ เร่งดอก
อ๋อ
ไอ้หนิงกำลังขึ้นมา
เร่งดอก
ไม่ถึง10 นาทีหรอก
นี่ก็เร่งดอก
กำลังขึ้นมา
ง
เหยียบรถขึ้นมา
ดปุ๋ย เราจะเร่งดอก
เร่งดอก อ๋อนะในแต่ละช่วงในแต่ละช่วงการให้ปุ๋ยไม่เหมือนกัน
ครับ ไม่เหมือนกันเลย
พอมาถึงช่วงนี้อย่างนี้ประมาณหลังจากที่ลงในนี้ประมาณกี่เดือนกี่เดือน
นี่กี่เดือนแล้วพี่ชัยสองหรือสาม
ไม่ได้เป็นคนปลูกไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
อันนี้ก็ประมาณ2 เดือน
ประมาณ2 เดือนเนาะ
ครับ
อันนี้เริ่มเละพอเริ่มอันนู้นจากชุดนู้นอันนี้เริ่มเร่งเร่งอะไรเร่งปุ๋ย
ครับ
ให้
ตอนนี้งดปุ๋ยแล้วครับตัวเนี้ย
งดปุ๋ย
ครับผมจะใส่ตัวล่าง
ใส่ตัว
ตัวล่างต้นยังไม่โต
อ๋อ
ถ้าต้นโตเราก็ จะเร่งดอก ลูกจะได้โต ลูกใหญ่
อืม อ๋อ
เขาก็ได้สามไหลนอกนั้นเขาก็ปล่อยให้มันออกลูก
หนึ่งต้นได้3 ไร่
เขาก็ให้มันออกลูกไปเขาก็รู้ว่าเขาขยายต่อของเขาไปเรื่อย
อ๋อ
แป๊บเดียวก็มีเต็ม
อืม ผมเลยเมื่อกี้ผมก็แวะถามเขาอ่ะเขาก็เลยบอกให้มาตรงนี้ตรงนี้ผมถามเขาว่าไร่ตรงนี้ตรงนี้อยู่ไหนไหน
ไอ้ตรงที่ทางขึ้นมานะเขาก็เอาไป
ปกติอย่างนี้ค่ายกระถางกันเท่าไหร่
มันผมไม่รู้เหมือนกันต้องถามไม่หนึ่งอันนี้แตะไม่ได้นี่ พันธุ์ญี่ปุ่นกับอเมริกาเนี่ย พันธุ์เนี้ย
นี่ลูกเขาจะโตกว่าข้างล่าง
ลูกใหญ่หวานเขาว่างั้น
หวานอัน